สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะ ในคลิปที่สองนะคะ เพราะว่าคลิปแรกก็นำเสนอไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชม คลิปแรกที่นำเสนอก็มี ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด และก็ ห้าเก้าเก้าห้า นะคะ อันนี้ที่แอดตีได้นะคะ สามตัว เก้าห้าเจ็ด นะคะ จากความฝันของปู่ในคลิปแรกนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้จะตามต่อด้วยคลิปที่สองนะคะ เพราะว่าปู่ก็ฝันดีมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ช่วยกันตีความฝันของปู่นะคะ ว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ มีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาปู่นะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ฉันเสร็จแล้วบ่ปู่
อันเสร็จแล้ว
อ๋อเจ้าค่ะปู่
เสร็จแล้วทำก็พอแล้ว
ค่ะวันนี้ก็จะมาตามความฝันของปู่ต่อค่ะ เผื่อว่าปู่จะฝันดีค่ะ
เลิกฝันได้ สองสามวันแล้วนะ
อ๋อเจ้าค่ะปู่
ฝัน ฝันได้สองสามวันฝันว่าฝันได้สองสามวัน ฝัน ฝันเนี่ยมันฝัน แปลกแปลกมันฝัน น่ากลัวเหรอพูดถึงอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงฝันนั่นแหละตกใจเลยเราหลานหลวงปู่แล้วตกใจแล้วฝันแบบนี้ ไม่เคยฝันแบบนี้นะโยมก็แต่ว่า
ค่ะปู่
ฝันว่าเขา
ใดละโจลโม
ไล่งู เขาไล่งูมา
ស្មើលើ
พวกที่ไปจับงูจับอะไรเนี่ยพวกที่ เขาเอางูเอาอะไรไปปล่อยตามป่าตามอะไรนี่แหละเขาเรียกอะไรพวกอะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไร ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาไล่มาห้าคนเขาไล่งูมา
อ๋อ ค่ะ
งูเนี่ย คล้ายๆงูเหลือมนี่แหละแต่มันตัวใหญ่นะโยมละออง ตัวเท่าเสาบ้านเนี่ย เสาหน้าสี่หน้าห้าบ้านเราเนี่ยแหละ เออ มันมาแล้วมันเลื้อยมาทางหลวงปู่อยู่พอดีมันมาเนี่ยเขาไล่มันมามันมาทางนี้พอดีหลวงปู่ก็ยืนยืนอยู่ แต่ไม่ได้อยู่ที่กุฏิหรอกอยู่ไหนก็ไม่รู้คล้ายๆป่าเนี่ยมันมามันเลื้อยมาเลื้อยมา แล้วพวกนั้นก็ไล่มามีผู้ชายอยู่ห้าคนไล่มานะผู้ชายนะห้าคนไล่พากันไล่งูตัวนั้นมามาก็มาหยุดอยู่ตรงหลวงปู่พอดีทีนี้เขาก็บอกหลวงปู่ช่วยจับงูหน่อยเอาโอ้มันทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้งูเหมือนกับงูในหนังอะไรพวกอนาคอนด้าอะไรเนี่ย
อ๋อ ค่ะปู่
เคยดูในหนัง
เท่าเสาเลยบอกปู่
โอ้ เข้าเสาบ้านนะประมาณหน้าสี่หน้าห้าเด็กเขาได้คิดเป็นเสาอะ
โอ้ ตัวใหญ่เนาะปู่เนาะ
ตัวใหญ่ก็เลื้อยมาต่ำมาต่ำมาถึงหลวงปู่มันหยุดหน้าหลวงปู่พอดีงูที่นั่นให้งูตัวนั้นน่ะเอ้ามันทำไมหลวงปู่ก็กลัวมันใช่ไหมหลวงปู่ช่วยจับหน่อยจะจับไหนจะจับตรงไหนมันถึงจะอยู่มันก็มาถึงหลวงปู่มันก็นิ่งๆมันก็ไม่ไปมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะมันหยุดอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
หลวงปู่คิดยังไงก็ไม่รู้ก็เดินเดินเดินย่องย่องไปเดินย่องไปพอดีมันหัวมันติดดินอยู่หลวงปู่ก็เลยมือเนี่ยสิบนิ้วเนี่ยสองมือซ้ายมือขวาเนี่ยโอ้มือมากุมหัวไว้
อ๋อ
มือไปกุมหัวมันมันทั้งกลัวมันกัดนะแต่ว่ามันก็ไม่กัดแต่ว่ามันติดดินอยู่กดมันไว้ไม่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 กดแรงหรอกกดไม่ข่มข่มมันไว้ธรรมดาเนี่ยแหละ
อ๋อ ค่ะ
ก็มันก็อยู่มันก็ไม่ไปแต่หางมันดิ้นอยู่แต่ตัวมันโอ้มันมันก็ดิ้นบ้างแต่ไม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 ่ดิ้นแรงเนาะรู้แล้วแล้วงูเหลือมใหญ่เนาะงูคล้ายงูเหลือมเนี่ยงูเหลือมผมก็ตกใจคือมาเอามาเอากูบอกบอกไอ้พวกวิ่งตามมาน่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
ดูแล้วไอ้มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเออยินเพราะว่าเออผมไล่มาตั้งไกลมันทำไมไม่ไม่หยุดที่มามาทำไมไม่หยุดหลวงปู่ทำไมจับได้วะทำไมเอามันอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละมันมันอยู่มันโยมมาพากันเอาโยมมาเอาเลยผมมือกดกดกดไว้กดหัวไว้กับดินนั่นแหละ
อืม อืม ค่ะปู่
มันก็มันก็ไม่ไป
อ๋อ
พวกนี้พวกนั้นก็วิ่งมาพวกห้าคนน่ะวิ่งมาอืมวิ่งมาเขาจะเอาเชือกอะไรมาคล้องคอมันนะนะพูดถึงเอาเขาจะมาคล้องมันไปปล่อยอะไรเนี่ยโอ้ผมก็ตกใจโอ้ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนี้กุมหัวไว้เขามาถึงพอดีแต่จะเขาจะคล้องได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะโยมน้องแต่หลวงปู่รู้สึกตัวก่อน
ค่ะ ค่ะปู่
โอ้ฝันหลวงปู่ก็ทำไมฝันโอ้ฝันทำไมฝันน่ากลัวใช่ไหมงูอะไรมันทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้วะ
โอ้ งูมาให้โชคค่ะปู่
ไม่เคยเห็นงู
<laughs>
งูมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ฝันแบบนั้นอ่าฝันลักษณะแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโชคหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่างูเนี่ยตัวใหญ่แน่
งูตัวใหญ่อ๋อค่ะ
ตัว ตัวเท่ากับเสาหน้าสี่หน้าห้าบ้านเราเนี่ยเสาปูนเสาอะไรก็คิดเอาตัวใหญ่อะยาวด้วย
ค่ะ
งูตัวนั้น แต่ผู้ชายพวกพวกพวกนั้นเราวิ่งมาไล่มาพวกผู้ชายมีห้าอยู่ห้าคนมันวิ่งมาน่ะ
แล้วจะตีเป็นตัวไหนเนาะปู่ อ๋อมีผู้ชายห้าคนไล่งูมา งูก็วิ่งมาหาปู่เนาะ
มันมามันมา มันมาอยู่ตรงหน้าหลวงปู่พอดีงูอ่ะ
อ๋อค่ะปู่
เอ้ามันมาอยู่ในตรงนี้ มันทำไมไม่ไปวะ เขาก็บอกให้หลวงปู่เนี่ยนะ จับให้ หลวงปู่เขากลัวนะมันวอมตัวใหญ่เกิน
ค่ะ
เออแต่งูก็เท่าแขนเท่าอะไรก็ไม่ไม่ไม่กลัวหรอกงูหลวงปู่ไม่ค่อยกลัวงูแต่ตัวไม่ใหญ่จริงอ่ะ ตอนเป็นโยมก็ไม่กลัวงูอะไรหลวงปู่ก็ไม่กลัวหรอกแต่ว่า พูดถึง แต่ตัวใหญ่ขนาดนั้นมันความฝันนั้นก็กลัวกลัวในความฝันตัวเองนั่นแหละ
ค่ะปู่ปู่ก็น่ากลัวเนาะตัวใหญ่ด้วยค่ะปู่
ไม่ไม่ มันถ้าเป็น เออ งูตัวใหญ่แต่มันทำไมอยู่ นี่ผมไล่มาตั้งไกลมันทำไมไม่หยุดพอตอนนี้เราพอถึงหลวงปู่มันทำไมหยุด ก็ไม่รู้เหมือนกันละโยมหลวงปู่ว่าอ๋อหลวงปู่ก็กลัวมันนะมือไปกุมหัวมันไว้กับดินนั่นแหละ
อืม ค่ะปู่
มันเป็นแบบนั้นน่ะลักษณะมันน่ะฝันแบบนั้นน่ะ
แล้วจะตีเป็นตัวไหนเนาะปู่
อ้าวถ้าเป็นหวยก็ มือสิบนิ้วนะหลวงปู่กุมหัวไว้เจ็ดศูนย์ไหมล่ะหรือว่า หรือว่าห้าเจ็ด
อ๋อ
มีแค่นั้นแต่โยมลองห้าเก้าที่หลวงปู่แปลไว้ก็ มันก็ไปแล้วแต่โยมญาติโยมแปลหลวงปู่ก็แปลได้แค่เจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดนั่นนะ
เจ็ด เจ็ดศูนย์กับห้าเจ็ดก็ตัวเดียวกันเนาะปู่เนาะ
ความมันติดดิน ว่า ว่าจะถ้าเป็นหวยจะเป็นหวยล่างเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันติดดินมันหยุดดับ
อ๋อค่ะปู่
มันมันมันไม่ได้ยกขึ้นหัวขึ้นไปสูง อืมถ้ามันเลื้อยขึ้นบนบ้านบนอะไรเนี่ยลักษณะแบบนั้นมันก็ถึงจะอาจจะเป็น ไอ้ หวยบนอันนี้มันคล้ายๆมันติดดินนะโยมมันต่ำ
อ๋อ
มันจะเป็นหวยไม่ไม่ก็ไม่รู้เลยแต่ว่าเดาเดาไปเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ไม่แน่ค่ะปู่
ความฝันก็เดา เออก็ให้ญาติโยมพากันแปล
แต่ถ้าแต่ถ้าทางนี้ถ้าแอดแปลงูเป็นเลขแปดค่ะปู่
ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันห้าเจ็ดห้าแปดอะไรเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้โยมลองแปลแปลไปห้าเจ็ดห้าแปด
<laughs> ค่ะ
หรือเจ็ดศูนย์อะไรแบบนี้เจ็ดศูนย์ก็ได้เพราะว่าเขาว่าเจ็ดศูนย์ก็ว่ามือมันสิบนิ้วนะโยมลองมันเป็นศูนย์
อืม เอาห้าแปดอีกตัวเนาะปู่เนาะ
เออเพราะว่าเจ็ดศูนย์มัน มันก็ได้เพราะว่างูก็เป็นเจ็ด
ค่ะ
แต่งูตัวใหญ่มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นเจ็ดหรือเป็นอะไร
บางคน บาง บางคนก็ตีเป็นเก้าค่ะก็แล้วแต่คนจะตีค่ะปู่เนาะเพราะว่าตีไม่เหมือนกันค่ะ
งูใหญ่ขนาดนั้น บางคนก็ว่าเจ็ดบางคนก็ว่าเจ็ดเก้าก็ได้บางคนก็ว่าเจ็ดเก้าก็แล้วแต่บางคนก็ว่าเจ็ดเก้าก็
อืม
เจ็ดเก้าก็ได้แต่ว่าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดได้ได้หมดแหละเพราะว่าหลวงปู่ก็เป็นพระก็เป็นแปด
ค่ะ อืม
คนบ้านหลวงปู่ก็ว่าพระเป็นแปดงูก็เป็นเจ็ดว่าแปดเจ็ดบางคนก็ว่างั้นโยมเอาก็แล้วแต่คนจะแปลเนาะหลวงปู่ก็ไม่รู้จะใช่หวยไหมก็ไม่รู้
อืม อ๋อแปดเจ็ดด้วยเนาะปู่เนาะอีกตัวหนึ่ง
เออบางคนก็คิดว่ามันจะเป็นแปดเจ็ดก็ เออ
ก็มีเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดและก็แปดเจ็ดนะคะปู่
เออจะตัดเอาตัวไหนก็แล้วแต่โยมหลวงปู่ก็เดาๆไปไปเดาๆไปงั้นแหละอืมมันจะใช่หวยหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้เด้อโยมญาติโยมทั้งหลาย
<laughs> ค่ะ ก็ให้เอฟซี
ฟังนะ
ช่วยกันตีความฝันของปู่นะคะ ว่าถ้าฝันแบบนี้จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะท่านผู้ชม
เออ
เผื่อว่าบางท่านอาจจะตีได้แม่นเนาะปู่เนาะ
อืม เออบางท่านอาจจะตีได้แม่นแต่ฝันแบบนั้นก็เลยไม่รู้จะตีแปลว่าอย่างไรไม่รู้
ค่ะเพราะว่า
มันจะใช่หวยมันจะอะไรก็ไม่รู้เลยแต่ว่า
ต้องใช้หวยนั่นแหละปู่สงสัยงูเขามาให้โชคค่ะปู่ประมาณนี้ค่ะ
ซุปมันอยู่เขาว่ามันอยู่เนี่ย เพราะว่ามันวิ่งมามันเลื้อยมาไกลๆมันมาอยู่มันทำไมมันต้องมาอยู่ มันแต่ทำไมมาหยุดอยู่ตรงของหลวงปู่อยู่พอดีมันทำไมเป็นอะไรมันเป็น แบบไหนหลวงปู่ยัง
ค่ะปู่
งงๆอยู่ แต่ตัวเล็กก็ไม่กลัวหรอกหลวงปู่ตัวใหญ่เกิน
อ๋อ
ก็เลยกลัวอยู่
เจ้าค่ะ
เออไม่เคยฝันเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้ ตอนเป็นโยมก็ไม่เคยฝันเห็น ตอนเป็นพระก็ไม่เคยฝันเห็นเพิ่งฝันเห็นเนี่ยโยมลองงูใหญ่
อืม ค่ะ
เอามือหลวงปู่ก็เอามือกุมหัวมันไว้หรอก
ตัว แปด
เออไม่ให้มันไปนะแต่มันก็ไม่ไป มันก็อยู่นะ หรือมันจะอยู่หวยแต่เป็นหวยแล้วมันจะอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดลองตีสามตัวดูนะคะปู่
อืม
ถ้าสามตัวแอดก็ตีเป็น งูงูก็เป็นแปดเนาะ อันนี้โดยส่วนตัวแอดแอดตีเองนะคะ งูเป็นแปด
อืมแต่ก็ได้
แล้วก็หัวเป็นห้า
แล้วแต่คน
แล้วก็หนึ่งตัวเป็นเลขหนึ่งค่ะปู่ ถ้าสามตัวแอดตีเป็นแปดห้าหนึ่งค่ะปู่
เนี่ยตรงนั้นบางคนเขาว่าไอ้ พูดเรื่องผู้ชายวิ่งมานะห้าคนนะผู้ชาย
ค่ะ
มีผู้ชายวิ่งตามงูมาห้าคนพวกพนักงานพวกอะไรพวกที่คล้องงูนั่นแหละ
ก็ ค่ะ ก็เลขห้าก็มีแล้วค่ะปู่
เออพวกนั้นอ่ะมันมีห้าคนมันมีห้าอยู่เพราะว่ามีมีคนห้าคนวิ่งตามมา ถือ
ค่ะ
ถืออะไรถืออะไร เชือกที่คล้องงูนั่นแหละมา
อ๋อ เจ้าค่ะปู่
แต่เขาจะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่หลวงปู่รู้สึกตัวก่อนหลวงปู่คุมหัวไม่รู้สึกตัวก่อนก็เลย เออ
โอ้ยถ้า
ไม่ได้เห็นตอนที่
ค่ะ ถ้าฝันแบบนี้ถ้าตีดีๆมีโชคแน่ๆค่ะปู่ขึ้นอยู่กับการตีตัวเลขเนาะปู่เนาะ
เออมันมันมันไม่ใช่ไม่มันไม่ยากขนาดนั้นหรอกว่ามาฝันได้จังฝันแบบนี้ฝันสั้นแบบนี้
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ซับซ้อนอะไรมันฝันได้แค่นี้มันไม่เป็นการซับซ้อนอะไรมากมายถึงจะแปลยากนะผมว่า
อืม ค่ะปู่
ถ้า ถ้าฝันซับซ้อนนะแปลยากอยู่ฝันแบบนี้หลวงปู่ว่า
ใช่ค่ะปู่
โยมบางคนอาจจะแปลถูกนะแต่หลวงปู่จะไม่รู้จะแปลยังไงก็เลย บอกลงให้โยมละอองให้ญาติโยมพากันแปล
ค่ะก็
พิจารณาเอาว่า
ใช่ค่ะปู่
มันจะเป็นหวยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงเป็นอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นหวยได้ก็ดีนะ
ก็ถือว่าฝันดีเลยค่ะปู่
อยาก เออก็หลวงปู่ก็อยากให้เป็นหวยแหละหลวงปู่ก็ไม่รับประกันหรอกมันจะเป็นหวย
ต้องใช้หวยแหละปู่เพราะว่าปู่ฝันแม่นค่ะถ้าใครตีเป็นค่ะปู่
เออ ถ้าใครที่ถูกก็อย่างว่าแหละหลวงปู่ก็ไม่รู้จะ
ค่ะ
แปลเป็นหวยไหมก็ไม่รู้จะเลย
อ๋อค่ะ
ลงให้โยมละออง ดูว่าเออเป็นหวยไหมเล่าความฝันให้ฟัง
ค่ะ
ว่าลักษณะแบบนี้เออเพราะว่าไม่เคยฝันลักษณะแบบนี้สักที
ค่ะปู่
ฝันเนี่ยแหละก็เลยตกใจก็เลยกลัวตัวใหญ่เกินหลวงปู่ก็กลัว
อืม
เออ อย่างนั้นแหละฝันแต่แค่นั้นแหละโยมละอองฝันน่ะ
ค่ะค่ะปู่
เออ
ก็ให้ปู่อวยพรให้เอฟ
ไม่ยาก
ซี หน่อยค่ะปู่จะได้โชคดีไปกับความฝันของปู่ค่ะ
อ้าวก็ให้ญาติโยมทุกคนพิจารณาเอาเด้อ
ค่ะ
เอ่อ อย่างหลวงปู่ว่ามีสติทำอะไรก็ให้มันมีสติอย่าให้มันนั่นพิจารณาดีๆว่ามันเป็นหวยไหมหรือไม่เป็นแล้วก็หลวงปู่ก็ไม่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเขาฝันแบบนั้นก็เลย พูดให้ญาติโยมฟัง เออพิจารณาเอาให้ถูกให้มีเงินมีทองใช้หมดทุกคนเลยเด้อ
ค่ะปู่
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหมดทุกๆคนนะญาติโยมแฟนคลับโยมรองทุกๆคนนั่นแหละ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณปู่มากๆนะคะที่เล่าความฝันแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับฟังนะคะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขความฝันของปู่เข้าปังๆอีกนะคะปู่
อ่าสาธุสาธ
ค่ะขุอบคุณปู่มากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ